ห้ามทิ้งเสื้อผ้าที่มีรอยขีดข่วน ซ่อมเองได้ง่ายๆด้วยเทคนิค เย็บฝังเข็มแบบมองไม่เห็น ถ้าเสื้อผ้าของคุณมีรอยขาดรอยถลอกตะเข็บแตก หรือตำแหน่งขยายเกินพอดีไม่ต้องทิ้ง วันนี้เรามีเทคนิคเย็บแบบฝังเข็มที่ซ่อนรอยได้เนียนเหมือนใหม่ ใช้ได้ทั้งกับเสื้อผ้าผ้ายีนผ้านวม หรือการปรับขนาดเสื้อผ้าบางจุดได้ง่ายมาก ขั้นตอนการเย็บซ่อมรอยขาดแบบละเอียด วาดเส้นเรเดียนตามแนวรอยขาดใช้ชอล์กหรือปากกาทำเครื่องหมาย เส้นที่วาดจะเป็นแนวตะเข็บใหม่ ที่ช่วยให้รอยขาดไม่บิดไม่เบี้ยวทำเครื่องหมายให้ครบทั้งสองฝั่ง เมื่อทำครบแล้วคุณจะได้แนวเส้นที่คงที่และตรง ช่วยให้ตะเข็บสุดท้ายดูเนียนและสม่ำเสมอ เตรียมเข็มและด้าย ควรร้อยด้วยไว้ก่อนเพื่อให้เย็บได้ต่อเนื่อง แนะนำด้ายแบบเหนียวแข็งแรงโดยเฉพาะงานยีน เข็มต้องคมและรูเข็มใหญ่เพื่อร้อยได้ง่ายเย็บผ้ายีนหรือผ้าหนาได้สบาย วิธีเย็บฝังเข็มแบบมองไม่เห็น เริ่มแทงเข็มจากด้านในสู่ด้านนอกดันเข็มออกจากจุดที่ทำเครื่องหมายไว้ เข็มควรเดินแนวนอนอย่างแบนเพื่อให้ตะเข็บซ่อนอยู่ในเนื้อผ้า แทงเข็มสลับซ้ายขวา ไปที่แนวเส้นด้านขวาดันเข็มไปข้างหน้าเล็กน้อยแล้วดึงออก ไปที่ขอบตะเข็บด้านซ้ายดึงเข็มออก แล้วสลับกลับไปขอบเส้นด้านขวาอีกครั้ง แบบนี้คือตะเข็บซ่อนที่เมื่อดึงได้ปิดแล้วแทบไม่เห็นรอยเย็บเลย ลักษณะตะเข็บที่ได้แบน เดินเส้นสมมาตร ละเอียดหนาแน่นและสม่ำเสมอ เหมาะสำหรับเย็บรอยขาดและยังใช้ปรับขนาดเสื้อผ้าได้เช่น ขอบเสื้อผู้หญิงที่หลวมตรงหน้าอก เอวกางเกงที่ใหญ่เกินไป ขั้นตอนปิดงานสำคัญ ดึงเส้นให้ตะเข็บปิดสนิท ดึงเส้นฝั่งซ้ายขวาให้ตึง รอยขาดจะปิดทันทีแบบเนียนๆ ทำปมซ่อนในเนื้อผ้า ผูกปมเล็กๆ สอดปมเข้าไปในเนื้อผ้าด้านใน จากนั้นค่อยตัดได้ส่วนเกินออก ผลลัพธ์คือเรียบเนียนเหมือนใหม่เย็บแน่นไม่ปริไม่เปิด ถ้าต้องการลิงก์ชุดอุปกรณ์เย็บสามารถกดที่มุมล่างได้เลยค่ะ